ไปหาวัวก่อนวัวอยู่ไหนเราต้องไปตามหาวัวเพื่อนๆช่วยหาวัวด้วยนะ เอา เดี๋ยวนะ ชน ปลายักษ์ ปลายักษ์ ยิงถึงไหมเนี่ย ยิงไม่ถึงหน้าที่ของเราก็ หาวัวกันต่อไปเฮ้ยวัวเจอลูกนายไหมเนี่ย ตลกทาวี <laughs> เฮ้ยมอไซค์ขี่เอง <laughs> มอไซค์ขี่เองไม่มีคนขับ มอไซค์ไม่มีคนขับ ขับเองก็ได้ปะ เอ้ย ขี่รถดีกว่า กระบะกระบะเราชอบกระบะ <laughs> คนเท่ไหม เกมเถื่อน เฮ้ย โคตรโหขับโคตรแรงอ่ะนี่ผมกด W นิดเดียวนะดูนะ เนี่ยกดแช่โอ้โห โคตรเกม โหดโดดกระทืบเป็ด โอ้ยค่ะ <laughs> ตำรวจมาอีกแล้วตำรวจมาอีกแล้วนอนมาอีกแล้วเฮ้ยตัวอะไรครับครั้งนี้รอบนี้ ชิป ชิปชิปจริงๆด้วย โอ้ my god ตำรวจ ขับหนีก่อน เฮ้ยขับหนี <laughs> รถมีไม่สนใจขับออกไปก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ลงมาตอนนี้หนีไปก่อนเมืองจีนก็มาหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยอันนี้มันกรุงเยรูซาเล็ม กรุงเยรูซาเล็มเข้ามาก่อนเฮ้ยข้างในมีอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรเลย มาไหมเนี่ยตำรวจอะ มาไหมเนี่ยตำรวจเนี่ย มันมีเข้ามาทำอะไรวะเนี่ยเหมือนสนามรบต่อสู้ในภายภาคหน้าใช้ไม่ได้ โอ้ ใช่ ไม่ได้ อะไรคือใช่ไม่ได้เหรอครับ มา ตำรวจมา เจ้าเหรอจะมาสู้กับข้า อย่ามาต่อย เอาไม้มาตีเราไม่ได้ ไอ้ มาไอ้แกะไอ้แกะมันเหวี่ยงแกะยังไงวะ เทพเจ้าบอกแล้วเทพเจ้ากวางอย่ามายุ่งกับพี่ อย่ามายุ่งกับพี่นะ เอาเดี๋ยว อย่าชนโอ้ยโดนรถชน โดนรถชน ไม่ กวาง เดียจัง มันลุกขึ้นได้นี่หว่าไม่เจ็บอย่ามายุ่งกับพี่นะ โอ้ <laughs> โดนรถชน ลุกก่อนลุกก่อนเดี๋ยวมันมีสไปเดอร์แมนนะครับเพื่อน เดี๋ยวขึ้นไปอีก โดดขึ้นมันติดมองไม่เห็นติดงี้ เฮ้ย เอ้ยจะไปตุด อ้าเอ้ย เอ้ยสไปเดอร์แมน ปล่อยลงไป เออ เออเริ่มเล่นเป็นเริ่มเล่นเป็น เออ อยากเจ๊งลำบากแท้โอ้ยเป็น ใครบอกว่าเกมนี้เล่นง่ายท่านผู้ชมเอ้ยอย่าเพิ่งไปเอ้ยมาลาย อุ้ยโอ้ my god ขึ้นมาได้แล้วผู้ชม ข้าวในปากพุ่งออก ข้าวในปากพุ่งออก ทำไมเพราะมันขี่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆเราต้องค่อยๆเล่นเพราะว่า เฮ้ยอย่ากระโดดเลยนะ อย่ามึงกระโดดมึงก็พลังเยอะเกิน แค่โดดเบาๆก็ไม่ได้เหรอ เปิดประตู เปิดประตูก็ไม่ได้ ว่าทำอะไรเกมดีวันนี้ กระโดดแล้วก็ค่อยๆค่อยๆลง ค่อยๆย่างย่างย่างย่องย่องเฮ้ยวิวข้างบนสวยนะเนี่ยมีช้างบินอยู่ข้างๆใบนี้ มองไปทางนี้ก็เห็นกรุงเยรูซาเล็ม ทางนี้ก็ไชน่าทาวน์นะครับ โอ้ ช่างสวยงามสว่างไสวมีโพลิสตำรวจอะไรเนี่ยสีชมพูอ๋อนี่ก็สถานีตำรวจ มันต้องมีอะไรป้องกันเฮ้ยมีรถรางด้วยเห็นไหม อันนี้ตัวอะไร <laughs> เราจะลงไปฆ่าหน่อยได้ไหม เอา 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 ไม่ไปก็ได้วะ เฮ้ยสุดสวย สวย ลุกขึ้นมาได้ขี่มาลายหน่อย <laughs> ดูท่าขี่แห่งความแข็งแกร่งเกมมหัศจรรย์เอานะ ไม่มีใคร ขวางทำลายข้าได้ ไม่กลัวแล้วเราเหมือนได้ คู่หูยักษ์แค่เดินธรรมดาดูความแข็งแกร่งดู พลังทำลายล้างเป็นไงมันต่อยได้เดี๋ยวลองต่อยนะเพื่อนๆลองต่อย โอ้ โคตรโหดอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไอ้ดอกบอล เป็นไง เป็นไงดูการนั่งดูการนั่งโอ้ my god ฮะ เผ่าพันธุ์ของเจ้าเนี่ยลูกหมา เข้าไม่ได้โอเคเข้าไม่ได้นะเราหาวัวยังไม่เจอเลยเพื่อนๆ เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด ข่าวพี่วัว ต่อยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยต่อยได้ เฮ้ยต่อยได้ เออ เอา <laughs> สโลว์จัง ตายเลยเหรอ เฮ้ย วัว ต่อยยังไม่ทันอะไรเลย แล้วไม่หยุดด้วยนะ ฉัน ล่องลอยอากาศ หรือ ไร <laughs> เกมอะไรไม่รู้ครับเนี่ย โคตรโหด โอ้ my god เลเวลจะถึงดีจะผ่านไปแล้ว เราไปดูไชน่าทาวน์ก่อน ฮะ เล่นเกม3ชั่วโมงแล้ว <laughs> เล่นเกมนี้3ชั่วโมง <laughs> เฮ้ย มันพังได้ เออ เฮ้ย เลเวล โอ้ my god <laughs> ตำรวจมา แล้วลูกดิตำรวจมา เป็นไรเป็นไร เอ้ย เอ้ย ทำลายเข้าทำลายทำลายทำลาย อันนี้คือวัว หญ้า มาสู้กันก่อน มาสู้เหรอ มา หันมา เออ เออ เออมากี่ตัวชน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  มา มา นี่คือสัตว์เลี้ยงของข้าขอลงก่อนเดี๋ยวจัดการเอง เอื้อเอื้อ กังฟู โอ้โหหมีหมี หมี เออหมีกัดโอ้ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ลุกลุกหนีหนีหนี ช่วยด้วย เออเออ อย่า ข้ามีลูกน้องโคตรเก่ง มาเออ เกมบ้า เออ เออมา เออเหยียบเหยียบเหยียบ เอา กังฟู สมองไปหมดแล้ว สมองพี่ dog ไปหมดแล้วจริงตาย เอาไม่หยุดเอา เฮ้ยวัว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 เจอวัวแล้วโอ้โห ขึ้นไงวะเนี่ย ขึ้นไงเราจำได้ไหมผู้ชมที่มันเป็นแบบที่มันบอกว่า ให้หาวัวมาใส่อ่ะเออน่าจะตรงนี้แหละมั้ง น่าจะใช่นะ ปุ่มอะไรวะเนี่ย ใบไม่ขึ้นไม่เข้าอ่ะขึ้นไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องแล้ว วัว มานี่เลย <laughs> มานี่เลย มานี่เลยข้าต้องการวัวอยู่ ตามมานี่ อยู่ไหนวะเดี๋ยว <laughs> หาที่ก่อนนะ หา ไอ้ที่ จำได้ไหมอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ไอ้ที่มันเป็นเกาะอ่ะ เอา ไม่ใช่หาก่อน ต้องลากวัวไปด้วยครับเดี๋ยววัว เออ วัวอะไรใส่ VR เออวัวเชื่อม เฮ้ย โอ้ my god โอ้ สงสารพี่ แล้วมันพุ่งขึ้นอย่างเดียวไม่ได้ มันก็เห็นมุมสูงดีนะนู่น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 เจอแล้ว เจอแล้ว บินไปนู่นไง <laughs> บินไปนู่นเดี๋ยวมีรูปอะไรบ้างเนี่ย ค่อยๆลงค่อยๆลง วัวใส่ VR เนี่ยโคตรเท่บอก <laughs> เฮ้ยมันลงอยู่มันลงอยู่ นี่ตัวอะไรครับเพื่อนๆ ตัวอะไรอ่ะหมาเหรอ เดี๋ยวมีกวางกับ ตัวอะไรวะเนี่ย เออช่างมันไปนู่นก่อนเพราะว่าวัวสำคัญกว่าความรู้ไม่ใช่ถ้าเจอแม่วัวคือให้ไปตรงกันข้ามใช่ไหมนี่คือเมืองเมืองนึงอยู่นะครับเพราะนั้นคือเฮ้ย โคตรเจ๋ง เออเป็นไง เป็นไง โดนไง เออ ยังไงสามปุ่มเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยศัตรูเหรอ โอ้เมทัลเดีย <laughs> เมทัล deeeer นายจะตีเราไหม สู้นะ เราเก่งนะ มีหมัด เคนชิโร่เดินหน้ายานะ โอเคป่ะ ไม่ตีเราจริงเหรอ อ๋อ ขี่ได้ด้วย เฮ้ย <laughs> หุ่นยนต์ โอ้ my god <laughs> โคตรโหดอะ กระโดดดิ เฮ้ย โคตรเจ๋ง หุ่นยนต์ผสมอะไรบ้างไหม เอาแล้ว ถ้าวิ่งล่ะ โอ้ my god เฮ้ย กันดั้ม
Too minimal, this a signal literature. In a modern time, we are broadcast to antenna. Digital and analog, we not in a barrier. Oh yeah, no barrier.
Ladies and gentlemen, you know and I know that I love the Foundation Rhythm.
Modern time in a modern time. Cell phones in a modern time. Signal from the phone, it a blow your mind. Modern time in a modern time. Internet in a modern time. Careful what you read and believe all the hype. Modern time in a modern time.